ยังตีไม่ได้มันยังตีไม่ได้นะ
หยิบค้อนหยิบค้อนหยิบค้อน
แบงค์เดเทอรี่เลยแบงค์เดเทอรี่
กระจายค้อนให้เพื่อนหยิบค้อน
ในดวงเฉย
2 นาทีมีเวลา2 นาที
หยิบค้อนหยิบค้อน
ได้ด้วง
ใครได้ด้วงไปอ่ะ
บาสมาตี้บาสได้บาสเอาไปแบงค์ไปแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
แบงค์ไปในเทอรี่
แบงค์ไปใครได้ลุกไปแบงค์ใครได้ลุกไปแบงค์ใครว่างลองเร็วเร็วมีเวลา2 นาทียังไม่ได้ เร็วเร็ว
บีแม่งเด็กเชียร์ชิบหายเลยมันไม่ยิงช้างเลยมันยิงกับผมอะ
บอกแล้วรู้อยู่แล้วมันจะมายิงอะไร
เชี่ยกลัวจัดไอสัตว์
กลัวบิ๊กแค
ผมได้
ไม่ยิงช้างเลยอ่ะ
สวยแล้ว
เดี๋ยวถามไปเรื่อยๆนะฮาโลวีนคอส
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละดีอันนี้ดีเอ้ย
ไว้มันไว้แล้วมันไว้ผมไว้หมดแล้ว
มายาโดนยิงบ้างวะไม่โดนเลยปะ
ไม่โดนเลยครับ
เย็ดแม่มันยิงผมคนเดียวเลย
นอตเวสคืออะไรนอตเวสคืออะไรนอตเวสคืออะไรแทง
ไม่รู้แทงไม่ดูแทงไม่ดู
เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดู
ใช่ไหมเอาเลย
พวกมันในนี่อยู่
ขอแทงกระจายดูข่าวครับแทงที่
บารามอสผมก็โดนไอ้เหี้ย
ไปอยู่ฝากดูบัฟ NE หน่อยครับ
วันนี้รถมันยังไม่ยิงเลย
มันน่าจะเป็นมันนะมันวิ่งขึ้นไปโซนวิ่งขึ้นไปนอตเวสกันหมด
ยิงบารามอส
นอตเวสเซนนอตเวสเซนนอตเวสเซน
โอเคแล้ว
เราเซาเวสอะเราเซาเวสอะ
เซาเวสเราปะ
น่าจะกลุ่มที่ regroup ครับเพราะมัน regroup ที่เซาเวส
ไม่นอตเวสแต่มันไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ชัวร์
เอาไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ไม่
บอกมีอยู่จะดูอย่าเพิ่งเข้ามาบอกมันมาอย่ามา regroup แล้ว
มันกำลัง move นะมัน move นะมัน move แล้วมัน move
ตะหนุ่ยเวียนเทียนตัดคิวมันให้หมดเลยมันกำลังคิวกันอยู่เว้ยมันยังเข้ามาได้ไม่หมดเยอะมาก
ค้อนยังเหลืออยู่นะใครไม่มีค้อนหยิบได้นะทุกโลหยิบได้นะตอนนี้ยกเว้นคนหยิบไปถ้าเมาส์ไม่ต้องหยิบ
เซาเวสเซนเซาเวสเซนกำลังมากำลังมา
ชิวแท้งเตรียมโฮที่เหลือรอทุบเดี๋ยวเขาก็มาหาเราเราก็ซัดเขาอีกรอบนึง
ส่วนใหญ่ regroup บอสนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนเดียวเลยนะมันต้องวิ่งมา
พี่เราไว้มันก่อนได้เลยนะเนี่ย
คนเดียวคนเดียวปิงแดง
ทุบไปก่อนแทงไปโฮ
โซนอยู่ล่างโซนอยู่ล่าง
มัน
โซนมาคิวเดียวโซนมาคิวเดียว
ให้มันเข้ามาหาเราเดี๋ยวเราได้ถ่ายมันออกทีเดียวอย่าไปวิ่งไล่มันปัญญาอ่อนเราเอาไว้เดี๋ยวมันได้เข้ามาแทงเตรียมรับ
รออยู่มันรออยู่ตอนนี้ 50%
แก้ทุบไปมันไม่กล้าเข้าหรอกแก้ทุบไปเลย
เรา43 44 43 50
ได้ไปไล่มันก็ไม่ได้เราทิ้งให้เอาไป
ตรงน้อยเวสมีคนดูใช่ไหมมีคนดูใช่ไหม
ผมล่วงแล้วมันเกี่ยวผมน่าจะไม่รอด
บอกว่ามันน่าจะ regroup อยู่
มัน move ไปแล้วมัน move ไปแล้ว
เราทุบไม่เอาทันเนี่ย
เราโดนเตะบางคนนะ
ก็ค่อยๆไม่เป็นไรมันต้องรีบคือมันยังไม่ได้เข้าเรา มันเช็ค caller มันอยู่แต่ว่า caller อาจจะตายหรืออะไรมันน่าจะรอ caller คิวอะ
ไม่น่าทันละดูเอลเจไม่ทันละ
ทุบไปทันไม่ใช่เรา80แล้วเนี่ย
เมื่อกี้เดวตายครับ
ทุบช่วยกันทุบ
วันแฮนะใครโดนเตะ
อยู่ในแบบนะ
ไม่มีวันแฮนในแมปนะ
วันแฮน
ซีคิวยัง
วันแฮนโดนเตะ
วันแฮนโดนเตะหมดแล้วครับ
เช็คไมโอหน่อยทำไมถึงโดนเตะวะไม่มีใครเข้ามามั่ว
ไพโอหนึ่งแล้วเนี่ย
ตะหนุ่ยเช็คคนจากที่ตะหนุ่ยนะบอกอย่าเข้าแมปเป็นขาดคนผมโดนเตะไปเยอะมากฝากขัง
กลางออกเขาหน่อยตีบอมกลางออกเขาให้คนทุบหน่อย
ทุบอย่างเดียวทุบอย่างเดียวเฮ้ยเน้นทุบดิเน้นทุบดิอย่างอื่นไม่ไม่แทงเอามาดูหน้าโชกอย่างเดียว
ใครที่ไม่ทุบ
ระวังโดนบอล
ไปดูไอ้แทงมิกกี้ไปดูมิกกี้ไปดูโลอื่น
ที่ลาเว่นอยู่นี่ที่ลาเว่นมันอยู่นี่ที่ลาเว่นมันอยู่นี่แยกออกมามันรวมกันแล้วที่ลาเว่นอยู่ปิงแดง
เรากลับไปเล่นที่เดิมเรากลับไปเล่นที่เดิมท่าเดิม เขาอยู่ไหนละ
ยังไม่เดินยังไม่เดินยังไม่เห็น เหมือนอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำตรงกลางเป็น regroup ใหม่ลาเว่นอยู่นี่ปิงแดง บอกเฮ้ยแทงมาตามราเว่นราเว่นเฮียออกเลยปิงมีใครตามได้ปะ
เลเว่นเลยเลเว่นเลย
ผมกำลังเดินไปพี่ผมกำลังเดินไปดู
โอเคโอเค
กูรอเล่นเหมือนเดิมนะ
ผมแท็กให้นะผมแท็กให้นะเรา
โอเคโอเคโอเค
นะ ปิงแดงปิงแดง มาถึงแล้วบอกผมถึงแล้วบอก ไปวิ่งกลับไปรวมวิ่งข้ามวิ่งมันวิ่งข้ามโจ๊กไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามคือตามง่ายๆตามช้างตามช้าง
มัน
มาแล้วมาแล้วบีมาแล้ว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 
ไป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 
ยิงแล้วจริงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
ผมปิงแดงให้เรื่อยๆนะผมปิงแดง
ปิงไปเรื่อยทุบไปเรื่อยทุบไปเรื่อยแทงกลับมาแทงอย่าโดนชาโร่นะเขาจะเอาแทงกลับมาได้เลย
มันมาจากตรงไหนเดี๋ยวบ้าน
มาจากซ้าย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 ปิงแดงนะ
จะลงเสาชกเสาชกเสา
จะเล่นมาตรงข้างล่าง
ดิดมาแล้ว
ใกล้ยัง
ชกบชกบ
โอเคเดี๋ยวน้องอีมาเดี๋ยวน้องอีมา
มันดินมาลงข้ามชกเลยจะเล่นชกบน
สปีดน้องอีสปีดน้องอี5 4 3 2สปีดน้องอีมาสปีดน้องอีมา
มันช่วย
แทงอย่าช้าแทงอย่าช้าช้ามันช้ามันเดี๋ยวน้องอีมาเดี๋ยวน้องอีมาเดี๋ยวน้องอีมา
ดูตรงนี้ให้หน่อยนะ
ไม่ตรงนี้มันเข้าไปแล้ว
ผมบอกเราเข้าเลย
เข้าแล้ว
พี่มันตายเยอะมาก
สเวทมาพูดสเวทกลับมาพูดสเวทบอมเล่นไหนบอมพี่หน่อย
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมให้เอาชกนะให้เอาไม่มีอะไรมัน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีโซน
โอเค
ข้างล่างโซนมา
โอเคเดินน้องอีกลับ
เขาตรงโซนมา
กลับพอก่อนพอก่อน
เฟนอยู่ฝั่งตรงข้าม
เดินน้องอีมาเดินน้องอีมาเดินน้องอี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 ข้ามไปข้ามไปเล่นเหมือนเดิมเดี๋ยวข้ามไปเล่นเหมือนเดิม
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
ข้ามไปเดี๋ยวเราเล่นเหมือนเดิมเดี๋ยวข้ามไปเล่นเหมือนเดิมเราข้าม
เดินขึ้นไปแล้วเดินตามขึ้นไปแล้ว
ตายอย่าเพิ่งทุบมาตัด
เดินตามขึ้นไปอยู่
เล่นของเดิมปะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวอยู่หน้าผมแล้ว
มันเดินข้างกันเลยมันเดินข้างเลยสองเติม
เฟยเกตลูกเสาลิงกำแพงเสาลิงกำแพงใน5 4 3 2เขาเกตลิงกำแพงเฟยเกตหลังแกงกำแพงแล้วถอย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 รอโฮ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 
รอมันอยู่เสาตรงหลัง
แม่น้ำปัญหา
เราเล่นอยู่ริมแม่น้ำเราเล่นอยู่ริมแม่น้ำ
รอ
มีแม่น้ำเชิญได้นะ
ลุกอยู่
เธอเสาทุกคนเธอเสาเธอเสาเธอเสา
ริมแม่น้ำริมแม่น้ำ
รองเท้าผีรองเท้าผี
เราตอนนี้เราใน5 4 3 2เอ็ม
ตกยักตกยักตกยัก
ดอกที่เรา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 
แคบแคบ
สวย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 คุณนอนเว้นคุณนอนเว้นข้ามตรงน้ำไปข้ามตรงน้ำข้ามตรงน้ำมา
มันถอยมาถอยตรงนี้
โอ้โหเดี๋ยวโปตายเดี๋ยวโปตายไล่เดี๋ยวโปหน่อย
พี่โซนอยู่อ่อนปีโซนอยู่อ่อนปี
เสาเวทเดินมาเฟิร์สเกตเสาเวทดิฟเดินมาเฟิร์สเกตเสาเวทดิฟใน5 4 3 2 1เฟิร์สเกตเสาเวทดิฟมาเฟิร์สเกตเสาเวทมาเฟิร์สเกตเสาเวทมาเอาเดอะบอล
เฮ้ยพี่มันหายเยอะ
โอเคกลับโซนน้ำกลับโซนน้ำ
กาลาบึ้มหลักเยอะมากครับกาลาบึ้มหลักเยอะมาก
ผีมาผีมาผีมา
เธอชงน้ำเธอชงน้ำเธอชงน้ำดีเฟนส์พอโพชั่นพอโพชั่น
มีเสามา
เดิน
ผมรวบได้
ดูเสาอีทุกคนดูเสาอี
มีแคปแน่
ตรงชงน้ำใน5 4 3 2 1เอวิติงที่จะชกที่จะชกที่จะวิติงเขาชกที่จะวิติงเขาชก
บอมเข้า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 อีทเวฟ
ขออยู่ด้วยโฮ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 ไว้คิดวิวเราคิดวิวเราโฮโฮชกโฮที่ชกอย่างนี้อย่างนี้คิดวิวอย่างนี้อย่างนี้โฮไว้อย่างนี้อย่างนี้โฮไว้คิดวิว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 
อย่ากลัว
โฮใจคิดโฮโฮโฮคิดวิวไปคิดวิวไปคิดวิวไปมันจะตายหมด
ชาลีออกมันจะตกนะชาลีออก
รอโฮเซคันเกตลูกเสา
มีเสาตรงเกตนะมีเสา
3 2เกิดเกิดตกเกิดเกิดตกชกชกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แล้วกลับมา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 
เข้าระวังเข้านะ
กลับมากลับมากลับมาแล้วกลับมา
ชาเดียวมันตกแล้วชาเดียวมันตกแล้ว
QW QW เรา QW เราเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตแทงในเราใน5 4 3 2 1เฟิร์สเกตแทงเราเฟิร์สเกตแทงในเรารับด้วยรับด้วย
เสาเวฟบอมเสาเวฟบอมเสาตรง
โอ้โหไว้ไว้ไว้เขาไม่มีอะไรเหลือแล้วโอ้ไว้โอ้ไว้
บอมลุกบอมลุกบอมลุกบอมเข้าบอมเข้าเสาบอมเข้าเสา
บอมเข้าเก็บบอมเก็บบอมรับหน่อยรับหน่อยสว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 ยอย่าไกลอย่าไกลไม่ต้องเสียบไกลไม่ต้องเสียบไกลรอรอ
ไว้ที่มันไว้ที่มันไว้ที่มัน
รอรอโฮโฮโฮรอก่อนรอก่อนขอเฟิร์สเกตผมมาโฮไว้
คิวเราขาดนะ
ได้
คิวไว้คิวไว้คิวไว้คิวคนให้เลือดเต็มขึ้นมาได้ปะคิวคนให้เลือดเต็มขึ้นมา
มีกำลังไหลมาซาเวฟ
โอเคเดินเดินเดินเสามาเดินเสามาเดินเสามา
เดินมาซาเวฟ
มีฟูลเกียรติได้นะ
มันโฮมันโฮ
เฟิร์สเกตฟังเฟิร์สเกตเสาเดินมาเฟิร์สเกตเสาดิฟเสาดิฟวิ่งกำแพงใน5 4 3 2เสาดิฟวิ่งกำแพงเฟิร์สเกตเสาดิฟวิ่งกำแพงมา
มันอยู่เวสเดี๋ยวผมเทิร์นเวสให้
กลับแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมา
เฮ้ยข้างหลังอย่าเพิ่งรู้ดิ
อย่ารู้อย่ารู้เล่นต่อ
ไปก่อนไปก่อน
รู้รู้โฮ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 ไว้ไว้กลับชงน้ำสเปซสเปซเราสเปซว่ารอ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 
แทงเรายังเหลือเยอะอยู่ใช่ไหม
ผีเข้าผีเข้าผีเข้า
ฟูดีเฟนโพชั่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 นไอ้ขึ้นในเกตเตรียมลุกเวส
ดีไว้ได้ระวัง
ตกตักบอลมอนลุกเวสเทิร์นเวสเทิร์นอย่ามาอย่ามา
พร้อมพร้อมลุลุลุ
เวสทิปใน5 4
ตกจักตกจัก
2 1เวสเวสเวสเอาจักเวสเอาจักเวสจริงเอาจักเวสเกตเอาจัก
ไอ้เหี้ยโดด
โอเค
ไป
กลับมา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 ข้างในเราเยอะเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตลุกเซาอีทเดินมาเฟิร์สเกตเดินมาเดินมาลุกเซาเฟิร์สเกตเซาดิฟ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 ลิงกำแพงใน5 4 3 2
เรียกชื่อรุ่นบอลลีอยู่
เฟิร์สเกตเซาดิฟลิงกำแพงเฟิร์สเกตเซาดิฟลิงกำแพงมาแล้วกลับแล้วกลับชงน้ำลิงกุ้งชงน้ำลิงกุ้งลิงกุ้งชงน้ำกูลิงกุ้งชงน้ำลิงกุ้งชงน้ำนะลิงกุ้งชงน้ำลิงกุ้งชงน้ำคิวคิวดีเราคิวดีเรากลับชงน้ำมาแล้วโฮแล้วโฮ
รองเท้าผี
คิวคิวข้างหน้าหน่อยคิว
อาจจะเพิ่งทุบนะตัดแล้วเรา
ชงน้ำมารับรับรับดีเฟนดีเฟนออนวันคิวดีเฟนออนวันคิวดีเฟนออนวันโฮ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 ไว้โฮไว้เล่นในเกตเดียววีเพวันในเกตวีเพวันในเกตในเกตเล่นในเกตเดียวเดินเสามาทุกคนเดินเสาอีมาทุกคนเดินเสาอีย่ำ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 เดินเสาอีมาย่ำย่ำลุกเสาเวสเสาเวสดี
มีเสาเวสมีแค่
5 4 3 2 1เสาเสาออกไปเดอะวอลเสาไปเดอะวอลเสาเวสไปเดอะวอลเสาเวสไปเดอะวอลสวยสวยสวยแล้วคัมแบ็ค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 โชว์น้ำกลับตรงน้ำแทงโฮเวสแทงโฮเวสคิวไมเวสคิวไมเวสดีเฟนเวสหน่อยกลับมากลับตรงน้ำมากลับตรงน้ำมาแล้วโฮแล้วโฮแล้วโฮโฮโฮชงน้ำโฮชงน้ำคิวดีเราคิวดีเราคิวดีเราฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยคิวดีเราคิวดีเราคิวดีเราไปรอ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 เดินเสามาเดินเสามาเราต้องปิดแล้วเดินเสามารอรอแล้วเว้ยพุ่งกลับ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 เดินแล้วมาเดิน
ไอ้ข้าไม่ได้กินแล้ว
ดิกุ้งดิกุ้งชงน้ำโฮโลโลเดินเสาเอวันเดินเสาวอล์กเสาวอล์กเสาวันวอล์กเสาลุกเสาเวสลุกเสาเวสชาโลเสาเวสทุกคนนะเสาเวสได้ข้างหน้า
เราเข้าหลังบอมเราเข้าหลัง
นี่มา
เสาเวสเอาเดอะฟอนเสาเวสเอาเดอะฟอนคิด everything on the front hit everything front and come east come east come east come
แม่งโบกตัด
ได้ได้ come east ตรงนี้จะซาดิตรงนี้จะซาดิโฮโฮโฮคิดวิว
ไอ้กูบอมเยอะมากบอมหลังเยอะมากบอมหลังเยอะมาก
ทุกคนเดิน
มีเสาเวส
โบหลังโบ
ย่ำย่ำเสาเวสมาย่ำเสาเวสมา
ไหลหยุดมัน
แทงซีซีแทงซีซีหน่อย
ตรงนี้ครับเยอะเลยเยอะเลย
วันลุกเสาลุกเสาเวสลุกเสาเวส keep coming เสาเวสลุกเวสเวส deep in 5 4 3 2 1 now west deep now west deep down hit everything on the front of the west hit everything on the front of the west keep coming west keep coming west ได้มันเข้าไปอีมันเลยจ่ายอีเลยจ่ายอีเลยได้มันเข้ามาได้มันเข้ามามันหมดแล้วได้มาเลยได้มาเลยได้มา
เราจะตายชาลีจะตายรูทบอดรูทบอดรูทบอดปิงแดงปิงแดงปิงแดง
ไล่ชายดอด
ชื่อรูทบอดชื่อรูทบอดชื่อรูทบอด
ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
อันนี้บ๊อบบี้นะอันนี้บ๊อบ
นี่ครับ
ปิงแดงปิงแดงครับปิงแดง
จอยจอยรูเตอร์
ปิงแดง
ปิงปิงปิง
แคชชิงชายดอดแคชชิงชายดอด
ปิงแดงชื่อรูทบอด
ปิงเรื่อย
แบบเพิ่งโซนอินได้นะ แบบเพิ่งโซนอินได้นะ
อยู่ตรงปิงครับ
บอกพี่
ได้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 
ตรงปิงตรงปิงตรงช้างไซเลนตรงช้างไซเลน
ช่วยเกตข้างในเราใน5 4 3 2 1ช่วยเกตทุกอย่างแล้ว
ดูบอบ
ดอก
บอกพี่บอกพี่เอง
ตรงโชกน้ำโชกน้ำรูทบอด
โอ้ยมันหัวแข็งอยู่พี่เห็นไหม
ได้แล้วเห็นว่าหัวแข็งที่มันหัวแข็ง
ตาย
ได้เอาได้เอาได้เอาได้
เฮ้ยจะเรียก
ได้กลับไปกลับแฮวกลับแฮวกลับแฮวทุกคนกลับแฮวชุบแฮว
เฮ้ยใครถือรูทบ้างใครจะเลือดแบงค์นะ
แบงค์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 
แบงค์เทลิแบงค์เทลิแบงค์เทลิจะเลือดแบงค์เทลิ
ทุกแฮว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 เจอใครระหว่างค้างค่าเลยนะทุกแฮวต่อสแมนแฮวคำสแมนแฮวคำสแมนแฮว
ตัวเอลรูเตอร์ตัวเอลรูเตอร์ปิงปิงปิง
ไม่
จับมาแล้วจับรีบสแมนแฮวรีบกลับมาสแมนแฮว
รีบรีบ
เร็วเดี๋ยวมันรีเกียร์เดี๋ยวมันรีเกียร์ทำ
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
หยุดไล่ได้แล้วหยุดไล่ได้แล้วครับ
ไม่มันดิดเมาส์มันดิดเมาส์มันดิดเมาส์
กลับมาให้เอากลับมาให้เอานั่นแหละ
เออ
กลับมามันไกลกลับมา
ตำรวจมันไว้นะตำรวจมันไว้ระวังมันไว้
มันยังอยู่เซาเวสวีบีตอนนี้มันดิสมาอยู่เซาเวสเป็นที่เติมของโซนที่เติมของโซน
เขามันขยะสลายที่ตีแล้วเขามันขาดแล้วตีเท้าไปเรื่อยอย่าวิ่งไปมั่วดีควรจะวิ่งไปไล่ตรงนั้นวะไอ้เหี้ย
คิวข้างนอกเขาสู้กันเดือดอยู่คิวข้างนอกสู้กันเดือด
ถูกไหมเอาไป
ไม่ต้องไล่แล้วทุบทุบทุบ
ถูกไหมเอา
มาคือกำลังจะข้ามโซกเซาโซกเซาตรงกำลังจะข้ามโชกเสาตรงกำลังจะข้ามโชกเสาตรง
ไอ้ข้าวหัวปิงหัว
regroup กลับมานะ
เริ่มเข้า
เอาดูแล้วดูแล้วที่บอลเรา
มีโอ้ปะ
แทงฟังแทงไปโฮให้มันได้มาเลยฟังนะเตรียม defense เตรียม defense ให้มันได้มาเราฟู
มันเดินมาแล้วไอ้นี่มาแล้ว
เออนั่นแหละโอเคเรา
มันข้ามโชกมาแล้วมันข้ามโชกมาแล้ว
ครับ
โอเคเราทุบไปเรื่อยเราทุบไปเรื่อย
กลับมันกลับมันกลับมันกลับทุบ
เฮ้ยค้อนแรงกล่องยังมีเหลืออยู่หยิบมาหน่อยดิ
ค้อนในกล่องใครไม่มีค้อนหยิบกล่องกล่องกล่องมกันหน้ากล่องมกันหน้าก
ล่องมองหน้าบนให้เอาอ่ะหยิบมาหน่อย
บอมเราเล่นแล้ว
ให้บอมเล่นไปแล้วบอมขอด้วยโลคัสไปช่วยรับบอมนะ
แทงปีให้ไป
ไม่ได้เก็บบอล
ที่ไปสเว
เก็บ
มาแล้วพี่
เออไม่ต้องกลัวชิวชิวให้มันใจเข้ามา
ทุบไปทุบไป
เฮนรี่ตายเฮนรี่ตายเฮนรี่
เฮนรี่ตายบัตบอลมัน
เล่นไปเล่นไปเล่น
ไม่เอาแต่ก็จบทุบไป
ไป
ชิวชิวเฮลี่ตาย
เออ30%เลยอี
อย่าไปกลัวมีคนโฮให้อยู่
เขาหน่อย
สัตว์เห็นไหมบ้านมันโบนะหลัง
อย่าแทงอย่าพุกอัพแทงโดนก็โดนแบบโดนแบบชาโลไม่ต้องไปเสริมนะโดนชาโลวิ่งตามที่บอมเข้าอย่างเดียว
ครับ
คุณว่า
ได้ครับ
คุณว่าจะเล่นป่ะ
ไม่ได้มันไกลไปบัตกลับกลัวกลับไม่ได้
ดู
เอาลงมาหาบัต
มันรวมเบอร์บอสนะมันรวมเบอร์บอสนะ
โอเคโอเคปล่อยมันปล่อยมัน
เดี๋ยวทุบทุบ20แล้ว20แล้ว
ตะหน่วยมาได้หาตะหน่วยอ๋อโอเค
เดือดที่นู้นก็เดือดเหมือนกัน
19% แล้ว17 18
ตรงนี้ก็สนุกไอ้เหี้ย
คิงสมาชิก
สนุกที่เหี้ยเลย
ชนะนะฝั่งนู้นก็ชนะ
ฝั่งนี้ก็ชนะครับทุกคนที่
แล้วกดทูทีมต้องกดทูทีมแทงอย่าไปลึกเกินคือให้มันข้ามโชว์มาบอมจะได้เล่นเห็นปะ
อย่ากดดันมันเยอะแท้งครับตัวหลอน
ลายไม่ต้องกดดันเยอะให้มันหลอนๆเข้าเติมมา
มันเหี้ยจริง
พวกมึงสเปซ
มันจะรอ
พวกมึงทิ้งเป็นเวิร์งไว้นึกออกไหมทิ้งเป็นเวิร์งไว้ขยับเข้ามาทิ้งเป็นเวิร์งไว้ ให้มันไหลเข้ามาให้มันไหลเข้ามา
เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์
โดนเด้งก็ไปเล่นกัน
เร็ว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 4 2
กูไปโอเคพี่กูกลับไปนัวกับตาหน่วยปั๊บ
ได้มาแป๊บเดียวใช่ไหม
เดียวไหม
ยังไงครับยังไงต่อ
แบงค์เทอรี่ดีเฮีย
น่าจะไม่เอาไงจ้า
เมื่อกี้กลับมากลับมากลับมากลับแบงค์อย่าลงมาก่อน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 ไปรับที่บอมกลับมาที่บอมสปีกลับมาดิ
บอมเราเล่นอยู่บอมเราเล่นอยู่
กลับมาได้ไหมหัวจะพากลับเทอรี่จะไปแบ็คคอไป
ใช่กลับได้กลับได้
ล้างขึ้นมาสปีด
ถอยได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยลดมาลด damage ขนาดนี้ถอย
มีโกเตอรี่มีโกเตอรี่กลับเตอรี่กลับเตอรี่กลับเตอรี่ค่อยเล่นไฟใหม่กลับเตอรี่ไปเก็บของก่อน
back back back
back back ไอวัน full back to the เตอรี่คิวแมน
back to 30 my friend
แล้วของกอบบี้นี่ใครเคยตีอ่ะ
มันลด
มีบอบตีอยู่
สะทุนปะ
จะสุดมั้ง
ผมขอ รีบอ
back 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 เทอรี่ and then we go fight back เทอรี่ and then we go fight we have 7 minute OC เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่เร็วๆรีบแบงค์เล่นรีบลงมาเล่นต่อ
เก่งกูดครับแทงทุกคน
ใครเอากล่องมากาน่าไปจากตัวผมบ้างวะ
จะไปแบบไหนจะไปแบบไหน
นี่แบบนี้แหละทันแบบนี้แหละ
กลับมาต้องกลับมาต้องกลับมาไอ้ท่าตรงนั้นเก็บมายาเก็บช้าง
เก่งกูด
ใช่ใช่
OC เหลือ7 นาทีนะ
เออเล่นได้7 นาทีไปไปไปทุกคนมาสู้สู้
คนมูฟไปไหนกันหมดอ่ะพอแล้วนะครับอย่าไปตามตีบอมอย่าไปตามตีบอม
มัน
main serv อยู่ไหน main serv อยู่ไหน
มันข้ามแม่น้ำไปโซนไอเซิร์ฟบนไม่รู้เซิร์ฟบนเซิร์ฟอะไรไม่รู้
เมื่อกี้เห็นจักวิ่งขึ้นไปข้างบนจักเซน
โซน
เดี๋ยวไม่มามันอยู่ข้างบนใช่ป่ะมันเดินขึ้นข้างบนใช่ป่ะ
มันไป north west โซนไป north west โซนกับเซนไป north west รวมกันน่าจะไปทางฝั่งวิ่งไปฝั่งทางเข้าเบอร์บอสอะที่มีทางเข้าเบอร์บอสเบอร์บอส
ก็คืออะไรมันไปแล้วเหรอ
มันไม่รู้เหมือนกันไปเบอร์บอสไปเบอร์บอส
โอเคโอเคเฮ้ยเรา
พี่หนุ่ยเปล่าระวังนะ
เออเราเตอหนุ่ยไปแล้วผู้อัพสวิตเราไปสวิตเราไปสวิตเอาไปเอาวีวีดีกว่าเดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวเรากลับออฟเจกเสร็จแล้ว
เหมือนมีโซนเข้ามาหรือเปล่าทางนอตอี
ให้มันสติ
กลับเนาะจะกลับใช่ไหมจะกลับใช่ไหม
ใช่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  Go สวิตไอ้วัน we pull back we pull back we got no time for OC let they run มามาตามมา
แชร์ซึ่งมี one shot นะครับมีคนแจ้งเข้ามาระวังนะตอนโซนไปแล้ว
ผมกลับแล้วผมกลับเจอกันที่คลิปเจอกันที่คลิปเจอกันที่คลิป
ของรู้
เอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวมาเอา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 
ค่อยมาเอาค่อยมาเอา just go just keep going keep going back.